ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วครับตะลุยทุ่งกับลุงอัดครับ ผมชัญญพัฒน์สำราญใจนะครับ กับคู่หูมหัศจรรย์ ของบริษัท World Class Innovation หรือ WCI วันนี้เราอยู่ที่ สวนทุเรียนแห่งหนึ่ง แต่ครั้งนี้เป็นสวนทุเรียนที่อยู่ทางภาคใต้แล้วนะแล้วสวนนี้เป็นอย่างไร ใครเป็นเจ้าของแล้วเกี่ยวข้องกับคู่หูมหัศจรรย์ยังไงเรามาพบกับเจ้าของสวนกันเลยครับ นี่เลยครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพี่แนะนำตัวนิดนึงครับคุณพี่ชื่อ
ครับ ผมชื่อสมชายพิบูลพัฒนาพิมลชื่อเล่นว่าโกด้วน
อ๋อโกด้วนนะครับสถานที่นี้อยู่ในพื้นที่ตำบลอำเภออะไรครับ
ครับ ครับ อ๋อพื้นที่นี้เขาเรียกว่าอยู่ในตำบลเพิ่มพูนทรัพย์
เพิ่ม
อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอบ้านนาสาร
ครับ
นะครับที่นี้เป็นสวนทุเรียนของโกด้วนเลย
ครับ
โกด้วนมีทุเรียนตรงนี้ทั้งหมดกี่ต้นครับ
ทั้งหมด175ต้นครับ
175 ต้น
แต่ว่าเป็นลูกแค่120ต้น เป็นลูกแค่ 120 ปีนี้
หมายถึงปีนี้ ติดลูกเนี่ย120 ต้น
120ต้น
แล้วโกด้วนทำทุเรียนนี่มากี่ปีแล้วครับ
ไอ้รุ่นนี้เป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่โน่นประมาณ12ปี
อ๋อมีรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่อ๋อปนกัน
ครับ บนกัน
แสดงว่าโกด้วนมีการปลูกเพิ่มอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับครับครับ
อ๋อแสดงว่าทำทุเรียนมานานพอสมควรแล้วโกด้วนตรงนี้ในมือโกด้วนกับนี่
ครับ
นะคู่หูมหัศจรรย์ของบริษัท World Class Innovation นะครับ โกด้วนรู้จักไอ้คู่นี้เมื่อไหร่ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นเดือนกันยายน
กันยายนของปี
ปี61
61วันนี้วันที่ 8 กรกฎาคม
วัน 8 กรกฎาคมยังไม่ถึงปี
ปี 2562 แล้ว
ครับ
ในการเริ่มใช้ทีแรกเลยโกด้วนยังไงใช้ยังไง
ช่วงนั้นพอดีทุเรียนผมออกดอกนอกฤดูอยู่
ออกดอกนอกฤดูอ๋อหมายถึงว่าในช่วงนั้นน่ะเก็บทุเรียนไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ เก็บทุเรียนในฤดูกาลเสร็จไปแล้ว
อ๋อเสร็จแล้วแล้วทีนี้มันมีดอก
แต่ว่า ฝนแรง
ฝนแรง อ๋อเลยมีดอกออกมา
ดอกออกมาประมาณ10 กว่าต้น
10 กว่าต้น
ครับ ผมก็ มาลองใช้ดู
ก็เลยเอาไอ้นี้เอาคู่นี้มาลองใช้ดูเลย
เลยเพราะว่า
กับไอ้10 กว่าต้นนั้นเลย
ได้จังหวะพอดี
ได้จังหวะพอดี
ครับ
อ้าวแล้วทำไมถึงกล้าใช้อ่ะ
ก็ทุเรียนมันไม่เยอะ
ทุเรียนมันไม่เยอะอ๋อ
แล้วก็อาจจะ
ถึงมันจะเสียหายก็หน่อยเดียว
หน่อยเดียว
นอกฤดูด้วยใช่ไหมก็เลยแบบ
ครับ
ลองใช้ดูแล้วก็เลยลองใช้เลยทั้ง10 ต้นเลย
ลองใช้หน่อยผมฉีดทั้งแปลงเลย
อ๋อฉีดทั้งแปลงเลย
ฉีดไปทั้งแปลงเลย
ไอ้ต้นที่ไม่ออกไม่มีดอกก็ฉีดได้หมดอ๋
ไม่ออกก็ฉีดไปเลยบำรุงต้นไปในตัว บำรุงต้นไปในตัวเลย
อบำรุงต้นไปในตัวเลย
ครับ นั่นแหละ
คือไม่เป็นไรเราถือว่าบำรุงต้นแล้วเราก็จะลองดูด้วยว่ามันจริงไงมันเป็นยังไงแบบไหนอ๋อ
ครับ มันจริงหรือเปล่าครับใช่
โกด้วนใช้ไอ้คู่เนี้ย ใช้ขนาดในการใช้เนี่ยเท่าไหร่ยังไงแบบไหน ในการผสมในการอะไรเงี้ย
รอบหนึ่งผมใช้ไปประมาณ4 ชุดกว่ารอบหนึ่ง
4 คู่กว่า
4 คู่กว่า
4 คู่กว่าน้ำทั้งหมดกี่ลิตร
ประมาณ 4,000 กว่าลิตร รอบหนึ่ง
คือคู่หนึ่งเนี่ยก็เท่ากับ1คู่ใช้ในกับน้ำ 1,000 ลิตร
1,000 ลิตร
อ๋อทั้งสวน170 กว่าต้น
ครับ ครับ
ก็ทั้งหมด4คู่กว่า
ครับ4 คู่กว่า
แล้วตลอดเวลาใช้กี่วันครั้งยังไงฉีดโชคเลย
ฉีดโชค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  ครับฉีดโชคเลย
ฉีดโชคปื๊ดแล้วก็ฉีดพ่นไปเรื่อยๆ
ครับ ไอระยะเวลาห่างนั้นมันอยู่ขึ้นอยู่กับไอยอดทุเรียน
ขึ้นอยู่กับยอดทุเรียน
ครับ
อ๋อ
ถ้ายอดทุเรียนอยู่ในจังหวะที่มันเสี่ยงกับเพลี้ยไฟหรือว่าเสี่ยงอะไรตรงนั้นเราก็ต้องทีหน่อย
อ๋อ
แต่ถ้ามันใบเพสลัดแล้วเราไม่มีเพลี้ยไก่แจ้เราก็ทิ้งห่างได้ ประหยัดไปในตัว
อ๋อ อ๋อ
ประหยัดไปในตัว
นี่ก็คือมันเป็นเทคนิคของแต่ละคนของเกษตรกรแต่ละคนโกด้วนทำเองไหมฉีดพ่นเองไหมหรือว่าให้ลูกน้อง
ครับ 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 ฉีดพ่นเองกับลูก
ฉีดพ่นเองกับลูกเลย
ครับ
โอ้โหลุยเองเลยทั้งหมดเลยแปลงเลย
ลุยเองลุยเอง ลุยเอง
ไม่ต้องเสียค่าจ้างใครเลย
ไม่ต้องเสียเสียแต่ค่าน้ำมัน
เรื่องค่าน้ำมัน
เสียแต่ค่าน้ำมันอย่างเดียว
พอใช้แล้วเป็นไง
พอใช้แล้วมันรู้สึกว่าตื่นเต้นมาก
เป็นยังไงตื่นเต้น
หางแย้มันไม่ค่อยร่วง
ไอ้นอกฤดูเนี่ยนะ
ครับมันติดเป็นกระจุกเลย
ก็คือ ติดเป็นกระจุกเลย
ครับต้องแต่งออก
ต้องแต่งออกด้วย
ต้องแต่งออกและลูกก็ใกล้เคียงกันหมดหลังจากนั้นลูกก็ใกล้เคียงกันหมดเลย
ลูกที่เหลืออยู่ก็ใกล้เคียงกันหมด
ใกล้เคียงกันหมด
10ประมาณ 10กว่าต้น
ไซส์ใกล้เคียงกันหมด
ไซส์ใกล้เคียงกันหมดเลย
ครับ
10กว่าต้นนั้นได้ชั่งไว้ไหมว่าเก็บไปได้ทั้งหมดกี่ตรงกี่ตันยังไงแบบไหน
แม่ค้ามาดูผมประเมินด้วยสายตาผมบอกว่าทุเรียนผมประมาณ300กว่าลูก
300กว่าลูก10 กว่าต้นเนี่ย
เขาก็ ครับเขาก็บอกว่าเหมาไหม400ลูก
ตีเลย400นับรวม
ผมลังเล
ลังเลเพราะยังไม่ได้นับอ่ะ <laughs> ยังไม่ได้นับจริง
ไม่ยังไม่ได้นับ <laughs> ผมบอกว่าอย่าดีกว่า
อย่าดีกว่า
เดี๋ยวค่อยนับดูก่อน พอนับดูมันได้1,000 กว่าลูก
ฮะ
จากสายตาที่มองว่า300กว่าลูก
ไอ้จากสายตาที่เราเดินดูเฉยๆไอ้นอกฤดูเนี่ย
ครับ ครับ
300กะว่า300กว่าลูกเลยอ่ะ
ครับ ได้มาเป็นพันกว่าลูกพันกว่าลูก
1,000 กว่า โอ้โหแม่ค้าตาถึงนะแม่ค้าบอกตีบอก 400 เราเลยไม่แน่ใจ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ขอนับก่อนพอนับก่อนปุ๊บแล้วพันลูกนี่แล้วไซส์เป็นยังไง
ไซส์ใกล้เคียงกันมาก
ใกล้เคียงกันมากเลย
ครับตกไซส์เกือบจะไม่มี ตกไซส์เกือบจะไม่มี
พันกว่าลูกนี่เฉลี่ยลูกละกี่โลนะตอนนี้
ครับ วันนั้น ผมจำไม่ได้แม่นนะแต่ว่ามันใส่คันรถคันนั้นไม่หมดอ่ะ
น่า ใส่คันรถหนึ่งคันไม่หมด
คันไม่หมดอีกคันนึงก็ได้ครึ่งหนึ่งคันครึ่งอ่ะ
คันครึ่ง
ครับ
ปกติแล้วคันหนึ่งประมาณสักกี่ตันที่เขาขนกัน
4 ตัน
4 ตัน
ครับ
ไอ้นี่คันครึ่ง
คันครึ่ง
ก็
ปลาก็ไปเกือบ6 ตันอ่ะ
เกือบ6 ตันนี่
ครับ
พันกว่าลูกเกือบ6 ตันโอ้โห นอกฤดูด้วย
นอกถนนด้วย
แล้วเป็นไงพอใช้ถือว่า ประทับใจไหมกับไอ้คู่หูนี่
ประทับใจหลังจากนั้นผมก็ใช้ต่อเนื่องเรื่อยมา
ครับ
ผมซื้อมาใช้หลายหลังแล้ว
หลายครั้งแล้วก็คือใช้ต่อเนื่องเลยเพราะถือว่าเราถือว่าเฮ้ยมันโอเคแล้ว
ครับ ใช้ต่อเนื่องเลย โอเคแล้ว
แล้วเป็นไงปีนี้
ปีนี้ช่วง ช่วงเป็นดอกดอกดกมาก
ช่วงเป็นดอกออกดอกมาใหม่ๆดอกดกมากเลยสวยมาก
ดอกสวยมากดกมาก ผมแต่งดอกอย่างดีเลยตั้งเป้าไว้ว่าปีนี้อย่างน้อยๆต้อง3 กิโล
ต่อลูก
ไม่3 กิโลเฮินที่ขายได้เฮินขายได้ประมาณ3
หรืออะไร สาม อ๋อ
กิโล
เงินประมาณ3 กิโล
ครับ
3 กิโลนี่กิโลทางนี้เขาแบบหลายอะไร
กิโลละล้าน
กิโลละ
<laughs>
ต้องประมาณนั้นได้
นั่นแหละ
คือตั้งใจไว้เลยว่า
ตั้งใจไว้เลยแต่ง
คือจากเห็นจากลูกเนี่ยนะ
ครับแต่งดอกแต่งอะไรไว้อย่างดีครับ
ต้อง3 ล้านกว่าแน่ และ
แต่บังเอิญพอดอกมันบานขนเทียมมันลงมา2 วันซ้อนอีกประมาณสักอาทิตย์ได้หางแยร่วง
เป็นไง หางแย่ร่วง
เป็นกองเลยใต้โคนนี่ร่วงเป็นกองเลย
แบบ
ครับจนผมไม่กล้าเข้าสวนเลยไม่อยากจะไปดูไปแล้ว เพราะยังไงยังไงมันก็หมดแล้วคงจะหมดแล้วเพราะกิ่งล่างเนี่ยหมดแล้ว
คือกะอ๋อไอปีเนี้ยนะที่แบบ
ครับ ที่ผ่านมาเนี่ยแหละที่กำลัง
กะ ที่นี่เนี่ยที่กำลังดูลูกอยู่เนี่ย
เนี่ยที่กำลังดูลูกอยู่เนี่ย
ก็คือกะว่าแบบคือยังไงก็ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วหมดแล้ว
เจอฝนเทียมเข้าไปหางแย้ร่วงเป็นกองใต้ต้นเลย
ครับ
ไม่ได้อะไรละปีนี้
อะไรอะไรอะไรแล้วปีนี้
ไม่อยากเข้ามาดูเลยเหรอ
ไม่อยากมาดูแล้วอะไรแล้วพออยู่สักพักหนึ่งประมาณสัก10 กว่าวันได้ ก็ขี่รถลงมาดูสิ ว่ามันจะเหลือเท่าไหร่
ขี่รถลง ว่ามันจะเหลือสักเท่าไหร่ <laughs>
ครับ ตอนนั้นลูกประมาณเท่ากำปั้นได้แล้ว
ลูกเท่ากำปั้น
โอ้ มันรู้สึกว่ามันยังมีเยอะอยู่
ยังเห็นลูกไอ้ลูกกำปั้นเนี่ยเยอะอยู่
ยังเห็นลูกอยู่ใช่ใช่ก็
นี่ทุกตอนนี้ก็คือถือว่าเยอะนะครับถือว่าเยอะมากนี่ขนาด โกด้วนบอกว่า เจอฝนเทียมเข้าไปหางแย้นี่ร่วงแบบโอ้โหมโหฬาร
ครับ
ก็ทำใจแล้วว่าปีนี้เสร็จแล้วเดี้ยงแน่ๆ
ใช่
แต่พอ แวบเข้ามาดูหน่อยที่มันจะเหลือให้เราสักเท่าไหร่วะอะไรเงี้ยปรากฏว่ายังโอ้โหให้เห็นได้
นั่นอะไร ยังใช้ได้อยู่ยังใช้ได้
ยังใช้ได้อยู่
ยังใช้ได้อยู่
เนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับ
ครับ
เยอะมากลูกถือว่าดกต่อต้นบางทีพวงหนึ่ง4 ลูก5 ลูก
ครับ
โกด้วนแต่งไหม
แต่งแล้วแต่งแล้ว
แต่งแล้วใช่ไหมแต่งแล้วก็ยังเอาไว้พวงหนึ่ง4
ครับแต่งแล้ว
ลูก5 ลูก
ครับ
ไม่กลัวมัน แย่งไม่กลัวมันเล็กไม่เท่ากันเลย
มันก็ยังเป็นปกติอยู่
มันก็ยังเป็นปกติอย่างที่เราเห็นครับคือลูกมันโตไล่กันเลยเสมอกัน
นั่นแหละ ลูกโตไล่กัน ใบก็ยังปกติอยู่
ใบนี่ถือว่าดีใช่ไหมโกด้วนบอกใบเนี่ยช่วงนี้ถือว่าดีมากโอ้โหจากที่เราจะขาดทุน
ครับ ครับ ใช่
เราจะไม่เหลืออะไรเนี่ยจะขาดทุนเนี่ยแต่กลับมาดูเห็นแล้วด้วยสายตาแล้วเป็นไง
ใช่ ยั งดีอยู่
คาดว่า
คาดว่ายังดีกว่าปีที่แล้วเยอะ
ดีกว่าปีที่แล้วเยอะ
ครับ
นะยังจะดีกว่าปีที่แล้วด้วยนี่ขนาดโดนดอกหางแย้เนี่ยโดนฝนร่วงไปแล้วนะ
นะ นั่นแหละ
เห็นว่า ให้ลูกนับแล้วใช่ไหม
นับแล้วนับแล้ว
ตอนนี้100 กว่าต้นติดกี่ต้นนะ
120 ต้น
120 ต้น นับแล้วประมาณกี่ลูกครับ
6,300 กว่าลูก
6,300 กว่าลูกนับเรียบร้อยแล้วให้ลูกนับเรียบร้อยแล้ว
ครับ นั่น เรียบร้อยแล้ว
6,300 กว่าลูก เฉลี่ยลูกดูจากไซส์แล้วน่าจะอยู่ถึงประมาณ 3-4 โลแน่ต่อลูก
ครับใช่ใช่
เห็นโกด้วนบอกว่า หลังจากใช้ไอ้คู่นี้มาเนี่ยการใส่ปุ๋ยทางดินโกด้วนใส่ยังไง
ลดน้อยลงลดน้อยลง
ลดน้อยลงลดยังไงครับแบบไหน
คือว่าเมื่อก่อนใส่เดือนละครั้งใส่เดือนละครั้ง
เมื่อก่อนในช่วงที่เขาออกลูกอย่างเงี้ยเหรอใส่เดือนละครั้ง
ครับ เดือนละครั้ง แต่พอมาใช้ตัวนี้แล้วผมไม่กล้าใส่เยอะ
ไม่กล้าใส่เยอะ
กลัวลูกมันจะเป็นจัมโบ้
โอ้โห กลัวลูกใหญ่
นั่นแหละ
กลัวเลย
ก็เลยใช้น้อยลง
ก็เลยใช้น้อยลง
ใช้แค่2 ครั้งเอง
ใช้แค่2 ครั้ง
2 ครั้งเอง
ในช่วงเป็นลูกนี่เขาใช้เวลากี่วันกี่เดือน
ฤดูกาล 120 วัน
120 วันก็ประมาณสัก 4 เดือน
4 เดือน 4 เดือน
ปกติเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละครั้งครั้งหนึ่ง
ธรรมดา ต้องครั้งหนึ่งต้นละ1 กิโล
ครั้งหนึ่งต้นละ1 กิโล
ครับ
170 ต้นก็170 กิโล ซึ่งแต่ก่อนก็จะใช้ถ้าประมาณ4 ครั้งก็คือใช้ประมาณสัก 15-16 ลูกแต่นี่ก็ลดลงเหลือ2 ครั้งเองก็เหลือประมาณ 7-8 ลูกนั่นก็คือลดลงครึ่งหนึ่งเลยประมาณ
ใช่ ลดลงครึ่งหนึ่ง
แล้วลูกก็ยังเห็นว่ามันสมบูรณ์ดีเป็นปกติ
สมบูรณ์ดี
ต้นดีเป็นปกติ
ครับ
ไม่กล้าใส่เยอะด้วยกลัวลูกเป็นจัมโบ้
จัมโบ้
แล้วปีนี้โกด้วนว่า เท่าที่เห็นเนี่ยมันชื่นตาชื่นใจไหมจากการใช้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้
เพราะว่า มันน่าจะเป็นมาตรฐานนะ
น่าเป็นมาตรฐาน
ครับ
แล้วคิดในสายตาตัวเองในความคิดตัวเองในแว็บแรกคิดว่ามันจากทีแรกที่ไม่รู้จักเลยไอ้คู่นี้ราคาเท่านี้คิดว่าแพงไหม
ราคาเท่านี้นั้นทีแรกก็รู้สึกว่ามันแพงตั้งหน่อยเพราะเราไม่ได้คำนวณดู
ในตอนแรกเลย
ใช่ไหม
ครับ
พอมาคำนวณดูแล้วมันก็ตกในลิตร1 บาทกว่าเอง
แล้วผลที่ได้ คุ้มไหม
คุ้มเกินคุ้มด้วย
คุ้มเกินคุ้ม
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 ครับ
นี่เห็นโกด้วนบอกว่าได้น่าจะได้มากกว่าปีที่แล้วถึงเท่าตัวเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วนอกฤดูก็ได้ไปเต็มเหนียวแล้ว แล้วนี่ในฤดูอีกก็ยังชื่นใจนี่ขนาดออกไปไม่แค่ ไม่กี่ต้นจากเต็มทั้งหมด170
ครับ
ต้นก็ออกแค่120 ต้นเพราะเจอ พิษฝนเทียมทำดอก
ใช่ใช่ทำให้ดอกร่วงบางต้นร่วงหมดไปเลย
หางแย้ร่วงหมด นอน
และต้นที่มันไม่มีลูกเราก็คิดว่าจะทำให้มันออกนอกฤดูอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
ต้นที่ไม่มีลูก
ตอน
ตอนนี้ครับ
ที่มันปกติมันไม่ออกเนี่ย
ใช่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 
เดี๋ยวจะทำให้มันออกนอกฤดูซะ
นี่ ที่จะอัดคู่หูนี่ก็ไปให้มันออกนอกฤดูอีกรอบอ่ะ
อ้าวนะครับเดี๋ยวเราได้ติดตาม
อืม อืม
ต้นทุเรียนของโกด้วนนี้ได้เพิ่มเติมและไอ้ต้นที่ไม่ออกเนี่ยนอกฤดูจะได้อีกเท่าไหร่
นั่นแหละ
คิดว่าจะได้ไหมคิดว่ามันจะออกไหม
คิดว่าน่าจะได้ น่าจะได้
น่าจะได้แน่นอน
ครับน่าจะได้
อยากให้โกด้วน ฝากกับใครที่ยังไม่รู้จักหรือว่ายังไม่กล้าใช้ไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ World Plant นะสารเพิ่มประสิทธิภาพ World Plant กับ World Plant ไคโตซาน
เพื่อนสมาชิกชาวสวนทุเรียนทั้งหลาย ที่หาว่าท่านไปเจอใครที่เขาแนะนำไคโตซานตัวนี้หรือว่าคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ให้ท่านใช้ท่านไม่ต้องลังเลเลยครับ ผมลังเลมาแล้ว แล้วก็ประทับใจมาแล้ว
<coughs>
ให้ท่านใช้ได้เลย ตามที่ท่านต้องการ ผมได้ซื้อมาใช้ทุกรอบที่ผมฉีดยาทุเรียน ครับท่านไม่ต้องเป็นห่วง เพราะผมลองมาแล้ว และอีกหลาย ๆ คนที่เขาลองมาแล้วประทับใจทั้งนั้น ขอให้ท่านได้ลองใช้ด้วยความเต็มใจเถิด
ก็ถือว่า ประทับใจกับคู่หูมหัศจรรย์นี้แน่นอนสำหรับโกด้วน
ครับครับ
นะก็นะครับอย่างที่บอกนะครับนี่คือตัวจริงเสียงจริงของเกษตรกรที่มายืนยันมาการันตี มาบอกให้พวกเราได้รับรู้ว่าไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ครับสารเพิ่มประสิทธิภาพเวิลด์แพลนท์กับเวิลด์แพลนท์ไคโตซานคู่นี้ ใช้แล้วดีจริง
ครับ
ใช้แล้วรวยจริงเพราะ ได้มากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
ได้มากขึ้นกว่าเดิมแน่ๆนะแล้วดูต้นแล้วเป็นไงไม่น่าจะโทรมแน่ๆหลังเก็บเกี่ยวใช่ไหม
น่าจะโทม ใช่
ยังไม่ต้องเชื่อผมยังไม่ต้องเชื่อโกด้วนครับ
ครับ ลองผ่านมาดูลองผ่านมาดู
อย่า มาดูที่นี่ก็ได้
ใครที่มาอำเภอบ้านนาสารถ้าจะมาทานอาหารที่เหมืองทวดหรือว่าจะมาเที่ยวชมสวนแปลงห่อแปลงใหญ่ในเหมืองทวดอ่ะพอเข้าเลยปากทางแวะที่วังโขมาหน่อยหนึ่งก็ประมาณกิโลกว่าๆสวนผมอยู่ทางขวามือ
อ่า
ก็ดูด้วยตาของท่านเองก็แล้วกันว่าทุเรียนผมจะสวยหรือไม่สวย
อ่า อ่า
เพราะว่าที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยยกยอตัวเองหรอกแต่ว่าพวกเวลาไปนั่งร้านกาแฟเขาก็ถามผมบอกผมว่าทุเรียนคุณสวยมากนะ
อ่า อืม
นั่นแหละ เขาก็พูดมาเป็นเสียงเดียวว่าสวยมาก
นะ สวยมากเป็นเสียงเดียวกันเลยใช่ไหมเพราะพรรคพวกกันมาเห็น
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็อย่างน้อยที่สุดนะครับถ้าไม่เชื่อเราหรือว่ามาดูไม่ถึง ลองครับลองเอาไปใช้ดูให้ต้นไม้เป็นคนบอก
ครับ ให้ต้นไม้บอกท่านเอง
ใช่ไหมไม่ต้องเชื่อเราให้ต้นไม้เป็นคนบอกว่าไอ้คู่นี้ดีจริงหรือเปล่า
ใช่ ครับ ใช่ ครับ
นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโกด้วนมากที่เปิดสวนให้
ครับ
บริษัท World Class Innovation กับคู่หูเซนของเราเนี่ยได้เข้ามาเก็บภาพดีๆมาเก็บความประทับใจของ สวนของโกด้วนเองต้องขอขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับนะครับท่านผู้ชมนะอย่างที่บอกยังไม่ต้องเชื่อผมยังไม่ต้องเชื่อโกด้วนยังไม่ต้องเชื่อใครทั้งสิ้นให้ต้นไม้เป็นผู้พิสูจน์ว่าไอ้คู่นี้มันเป็นคู่หูมหัศจรรย์จริงๆไหมดีจริงไหมสำหรับวันนี้ผมนะครับตะลุยทุ่งกับลุงอัดนะครับพันจ่าอากาศเอกชัญญพัฒน์สำราญใจต้องขอกราบลาไปก่อนแล้วเจอกันสวนหน้าครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ